ครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยในรายการของเรา ก็สวัสดีทุกท่าน ชาวราศีธนู ในวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคย ในการที่เราจะมาดูดวงชะตาราศีว่าจะเป็นอย่างไร ภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงของท่านจะเด่นจะดีรวมไปถึงในเรื่องการงานและการเงิน การเงินนั้นจะมีโอกาสมั่นคงจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตรวมไปถึงในด้านการงาน ก็จะมีโอกาสโดดเด่นมากขึ้น รวมไปถึงในด้านบุญกุศล ก็จะหนุนส่งให้เป็นผลสำเร็จด้วย แต่ก็อย่าลืมนะว่า มีดีแล้วก็จะต้องมีไม่ดีปะปนกัน การพยากรณ์นี้จะมีสองอย่างคือ ความสำเร็จกับความที่มีอุปสรรคมาปะปนกัน เรามาดูกันสิว่าชาวราศีธนูนี้ ช่วงนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมาดูดวงชะตาของชาวราศีธนูภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างสำหรับในด้านการงานการเงินความรัก หรือโชคลาภจะมีอุปสรรคอะไรกันบ้าง เราจะมาดูท่านที่อยู่ในราศีธนูกันในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดภายในช่วงของวันที่ 15 มกราคมไปถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ทุกท่านที่เกิดอยู่ในระหว่างช่วงนี้ ก็มาฟังกันได้ เรามาเริ่มต้นกันเลยท่านที่อยู่ในราศีธนูนั้นภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ในด้านการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางในการที่เราจะแก้ไขกันอย่างไร เรามาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่หนึ่งคือ เรื่องของการงาน การงานจะดีหรือจะไม่ดีจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เราก็มาเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงของการงาน ชาวราศีธนูนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องการขัดแย้งกันหรือการที่จะทะเลาะกัน ไม่ว่าท่านจะพูดจะคุยกันในเรื่องการงานหรือจะเจรจาอะไรต้องทำใจเย็นๆเอาไว้ มิฉะนั้นก็จะเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันได้ เรามาดูอีกจุดหนึ่ง คือโอกาส โอกาสคือ ในเรื่องของการงานจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไปติดต่ออะไรเกี่ยวกับการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานส่วนรวม ช่วงนี้จะมีความสำเร็จสูง ไม่ว่าท่านจะกำลังรองานอยู่หรือว่า กำลังจะย้ายงาน ท่านก็จะได้ดังใจนึก ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องที่สองคือ เรื่องของการเงิน การเงินนั้นของท่านในช่วงนี้จะมีจุดเด่น คือเรื่องการค้าขาย การติดต่องานหรือเป็นธุรกิจ ในด้านการค้าขายจะมีรายรับ เข้ามามากกว่ารายจ่าย สมกับที่ท่านลงทุนไปในช่วงนั้น และมีอีกเรื่องก็คืออาชีพ อาชีพที่โดดเด่นของชาวราศีธนูนั้น ก็คือภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายน นี้นั้น ก็คืออาชีพเสริมอาชีพ ที่เป็นอิสระ ท่านจะมีความรู้และจะมีความสามารถเฉพาะตัว จะทำให้ท่าน ทำได้ ในด้านการงานของท่าน จะมีโอกาสที่จะโดดเด่น จะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ต่อมาเราก็มาดูในด้านความรักกันบ้าง สำหรับในด้านความรักของชาวราศีธนูในช่วงนี้ มันมีสองอย่างคือท่านที่อยู่ หรือว่าท่านที่มีคู่ กันอยู่แล้วกับอีกอย่างหนึ่งคือท่านยังเป็นโสดอยู่ เรามาดูคนที่มีคู่อยู่แล้ว กันก่อน คนที่มีคู่อยู่แล้วภายในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรชาวราศีธนูนั้นในช่วงนี้ ท่านก็ต้องระมัดระวังในคำพูดคำจาบางครั้ง เราพูดดีก็อาจจะเป็นร้าย เราพูดร้ายก็จะกลายกันไปใหญ่ ต้องหมั่นเอาอกเอาใจกันไว้บ้าง จะเป็นการดี สำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ ท่านก็จะเจอเนื้อคู่ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะเป็นรักที่สมหวังจะเป็นรักที่มีแต่ความหวาน บางคู่จะมีโอกาสได้อยู่ร่วมครองเรือนกัน ก็อาจจะเป็นไปได้ เรื่องต่อไปเรามาดูในด้าน อุปสรรคกันบ้าง ในเรื่องอุปสรรคนั้นก็คือความเครียด ความกังวล ความหวาดกลัว จะมีมาจากเหตุการณ์รอบๆตัวของเรา จึงเกิดการเครียดเกิดขึ้นได้ ก็จะทำให้ตัวเรามีสุขภาพไม่ค่อยดี ขึ้นมาได้ บางครั้งจะเป็นการท้อหรือว่าไม่อยากทำงาน เกิดการเบื่อหน่ายต่อสิ่งแวดล้อม หรืออาจจะเกิดการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันก็เป็นได้ แต่เราก็มาดูในการแก้ไขของชาวราศีธนูกันว่าจะแก้ไขอย่างไร เราจะมีโอกาสที่ดีภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น ท่านจะมีโอกาสที่ดีท่านจะข้ามพ้นความยุ่งยากไปได้ เป็นการเริ่มต้นใหม่ของชาวราศีธนู ต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน จะมีโอกาสที่จะได้เข้ามาหาเรา รวมถึงความรักก็จะสมหวังด้วย สรุปโดยรวมชาวราศีธนูนั้น ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดี จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จ ท่านฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้สำหรับท่านที่เข้ามาฟังกันใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดอีกเช่นเดียวกัน เรามีคลิปใหม่ลงเราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคยครับ